สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามากินข้าว ได้เมนูพิเศษมาอีกแล้วครับ มื้อนี้ได้หางงัวมาครับ ต้มส่าเลย เฮ็ดคือส่าไก่นี่แหละครับ แต่เป็นหางงัวมื้อนี้ โอ้ย ตอนใหญ่ๆ เนื้อเปื่อยๆ หนังเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ฮอดเว้าบ่ฮอดอยากเปื่อยโพด มาพี่น้องมา มื้อนี้มาแซ่บนำกันคือเก่านะครับ มาได้ผักผักกาดหินแอมได้หมักแตงแน่มาพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมือ ลงมือลงมือ มาเด้อครับ มื้อนี้บรรยากาศหน้าเฮือน ยามบ่ายค่อยๆแลงๆ บรรยากาศกำลังดีเลยมื้อนี้นั่งกินกันอยู่หน้าเฮือนมาพี่น้องมาส่างัว ต้มส่าหางงัวนะครับ โอ้ยพุ่นน่ะตอนบักใหญ่ อืมจนว่าเปื่อยโพดพุ่นล่ะกระดูกก็จนหลุด อื้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ อืม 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 ฮ้อนฮ้อน ลงมาจากไฟเลย อืม อืม มา เปื่อยคักเลยครับมื้อนี้เปื่อยจนได้ดูดเอา เปื่อยจนได้ตักซูดอะพี่น้องเอ้ย โอ้โห ฮ้อนฮ้อน อืม ละลาย อืม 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 แม้มันนุ่มพี่น้องพุ่นน่ะบ้า ผู้ที่แข้ว ผู้ที่แข้วบ่ดีคือเซฟโลเพิ่นมักขนาดอะอืม อืม อืม หอมมันงัว หางมัน จนเปื่อยครับ เอาช้อนตักก็ได้ อืม กินมีความสุขเลยผมอ่ะ อืม อืม ผักหญ้ากับมุ้ยเข้าไปพี่น้องเออ อืม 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 อืมน้ำซุปก็หอมขนาด อืม บ่ได้เฮ็ดแจ่วนะครับเพราะว่าเมนูต้มส่ามันใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่อย่างเรียบร้อยเลย อืม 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 อืมฮ้อนๆเลยพี่น้องอืม เบิ่งมันเบิ่งมัน อืม ดูนะ ยกพี่น้องเบิ่ง อืมหางวัวมันนะ ลึก นะครับ จนเปื่อยจนอ่อนจนนุ่มเอาซ้อนตักกันจนขาดนะ โอ้เข้าตาเสียแล้วดอก โอ้ย อืม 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 ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม สูตรแซ่บๆ อืม เพราะบ่ได้ยำ อืม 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 แล้วคำตาสวดบ่ คำตาสวดมามาครับคำตาสวดมา อืมจับจับอะไรมันเปื่อย นะ นะกระดูกก็จนออกเอง อืม ฮ้อนฮ้อน เบ้าวัยรุ่นหน้าเฮือนหลายขนาด มาพี่น้องจักคำตาสวด อ๋ออ๋อ อืม อืม ฮ้อนแฮง อืม อืม น้ำตาก็จะไหล อืม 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 กินได้อยู่มันฮ้อน อืมหยังนี่มะขามบ่อืมสมพรยังส้ม อืม อืม ผมคนกินได้บ่หลายแต่กินแล้วผมมีความสุข ตักมาสองสามตอนหนึ่งไงเนี่ย อืม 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 อืมเนื้อเปื่อย อันนี้เขาจะเอิ้นว่าเปื่อยครับ อืม อืม อ่ะ ลองครับเดี๋ยว อี พี หน้าสิหาหยังมาสู่ เฮ็ดสู่พี่น้องกินครับ ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ผมแน่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่ นะครับจะได้หาเมนู ผมจะกินไปจับปะพิผมเอาเลย จะได้หาหลากหลายเมนูมาเฮ็ดให้กินมาสู่มายามนะครับเนอะ ใดๆก็ฝากช่องแซบเสย Official ไว้หน่อยนะครับ อยู่กับผมป๋าแจ็คแซบเสย มื้อนี้พากินต้มส่าหางวัวแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าหาแนวอื่นมาเฮ็ดเมนูกินต่อไปเด้อครับเด้อ นะครับ ฝากติดตามกันนำ เจอกัน อี พี หน้าครับผม